เป็นจั่งใดหยัง
เด้นะ ยายเงิงมาซักยา
เป็นคือสัง
โอ้ยสุดท้ายนะอีร้อยบวิดมึงคือเก่า เขาเบิดกอง
<laughs>
มาหลับมาแล้วก็เมื่ออิหยังคือเมื่อไวเมื่อว่า
จะแม่นเนาะเสียความรู้สึกแม่ใหญ่เขียวเบิดมาละมื้อ สบายดีพี่น้องแม่ใหญ่เขียวดีใจเพราะว่าโอ้ยมาเมื่อยลงหย่อมโยะพี่น้อง
เมื่อแล้วคนงานสองคนนะ
<laughs> บ่เมื่อยเนี่ยเนาะจัดบ่อยู่บ่นอนแต่งให้เสียเวลาเฮามั่งขึ้นมั่งลงเนาะเสื้อดึงขึ้นดึงลงหามเสื้อใหญ่ขึ้นลงอยู่โอ้ย
เมื่อแหละ อยู่โพอยู่เพื่อนเทิงน่ะ
อืมนั่นนี่แหละนี่ห้องนี่
ของ
อืม
พัดลมบ่มีก็มาจัดพัดลมให้เหือแตะเหือแต้นบ่ได้คนงาน
ตัวเองน่ะ
ได้คืนหนึ่งเพราะว่าเมื่อซะ
เมื่อเช้านี้
เมื่อวานนี่ตะวานนี่ป้า
ไผมาส่งไผมาส่ง
พ่อแม่มาเอา
พ่อแม่นำมาเอา
พ่อ พ่อแม่ก็จะมาเอาแล้วห้องอันแบบว่าเขาแล้วอยากเมื่อ
เขาโทเมื่อ
ว่าเจ็บท้องอืมว่าเจ็บท้อง
เฮ้ย
ขอเสียหรือขอคนเออว่าเจ็บท้อง
อืม ว่าเจ็บท้องกระเพาะว่า เฮาว่ากินยาตีนางนี่นะเฮาว่าคันว่าเจ็บท้องกระเพาะผู้น้อยก็เมื่อผู้ใหญ่อยู่ก็ยังไข้แบบบ่อยู่
อืม
พ่อกับแม่ก็อยู่ที่โตผัดบ่อยู่
จะรถ สิ่งจนหัวควายหัวควายไปเอา
พ่อก็เออ เออ
ยานมันขำยานพ้นตก
น้ำมันหลอกน้ำมันหลดเนาะเป่าเลยเบิ่ง
เออ
เป่าแท้ก็อย่างบ่น่ะก็ได้เดือนหนึ่งสักก็ไข้
เออ
สิบสิเมื่อเช้าสิเมื่อก็นะ
บวิดมึงคือเก่านะอีนาง
อืม
ก็เวยกองสีตุ๊บคือเก่ากองตุ๊บคือเก่าแล้วสินะ
อืม อืม ไปหัวเนี่ยโอ้ย
เฮาเมื่อก็เด้อบ่เฮาอยากเมื่อเลยสะบ่ดูเผื่อจะได้ก็
เพิ่นว่าเฮาเจ็บท้องกระเพาะเพิ่นว่าเฮาเมื่อเฮ็ดเมื่อก่อนเพิ่นว่า แล้วเมื่อบัดนี้มาพอนะลาว่าโอ้ยขอโทษเด้อแม่ใหญ่เด้อลาว่าบ่เทื่อ
อืม
เฮ็ดได้ลูกบ่อยู่ให้ผู้ใหญ่ที่อยู่ก็บ่อยู่เขาเจ้าก็บอก
อืม
อยู่ที่โตว่านะก็บ่อยู่
อืม แกงหัว
อืมเขาแท้นะเขาเขาเคยสนุกเขาเคยถูกเนาะ
ขี่รถยังได้มาเอา
เกิดมามีแต่พ่อแม่เลี้ยงเขาเจ้าพ่อแม่ก็คนจบงามได้มีแต่คน
เฮ้ย
อืม
งามๆขี่รถจักร
เขาขี่รถยังมาเอา
อืม
แม่ขั้นหนึ่งพ่อขั้นหนึ่ง
อืม
มาสอนลูก
เออ
แม่กับท่านในเต่าพ่อท่านในเต่า
บ่อายุสามสิบสี่ปีเนี่ย
โอ
คนบักงามๆน่ะป้า
้ เพิ่นเออเพิ่นโทรมาว่าเฮาอยากเมื่อว่าแล้วเนาะมาเอาเฮาแน่ว่าแล้ว
อ่า อ่า
คนงานเมื่อ
อืม
อยู่บ้านนอกสิว่าแล้วค่ะ
อืม
ย่านเขาว่าอยู่ปากช่องเขาจะอยากมาอยู่
อืม จังว่า
มาออกมาว่าว่ามาอยู่บ้านนอกเขาก็อยากอยู่
<laughs>
อืมการอยู่ปากช่องเขาอยู่อยู่มันอยู่ในเมือง
อืม คนบ่นักเวียกนะป้าเขาเจ้าแบบว่าพ่อแม่เขาเจ้าพาสนุก พ่อแม่เขากุ้มเบิดว่าจะซะอืม
เออบนนักกับแม่กัน เออบนนักกับแม่กัน
โอ้
อืม
อยู่บ้านนอก
อืม
อยู่ในเมืองเนี่ยพ่อแม่มาดูมันน่าแซ่เทศแต่บ่
อืม
เด้อแต่โตเนาะเฮ้ยโตอยู่นี่แหละโตนะ
บ่มุ่งหมอนี่ของเก่าหันแล้ว
บ่มุมหมอนี่ก็เออกล้องตุ้มยังวะ
อืม
อืม
กับอีดำหั่นแหละยามแลงกันบักสิแหละเป็นได้บักแหละนี่ค่ะคือสมออยู่
เออ บักสิลุยนะบักแหลไปกรุงเทพแล้วบ่ได้มาดอก
เออบักลุยน่ะ บักแหละไปกรุงเทพบักลุย
อืม
เออไปเลย
บ่ได้มาอืม
บ่ได้มาดอกไปกรุงเทพแล้ว
อืม โอ้หมอน่ะไปกรุงเทพ
อืม
อืมแม่มันก็บ่ได้มา
สิซักเส้นหรือซักก้นยายนี่
เป็นหยังอีกป่ะนะ
เอาจากจักวิตามินเอากินข้าวบ่แซ่บ
อ่า ก็ระวังกระเพาะขึ้นอีก
บ่กระเพาะกับคันกิน
เฮานี่ เฮานี่จะแม่น
กินบ่ลงบ่โปกะขึ้นคือเก่า
อ่า เฮานี่จะแม่นเซ่ เขาน่ะโอ้ยที่แต่ที่มันตึงท้อง
ลูกชายหลานจะมีอาถรรพ์เหรอแม่เฒ่าเอ้ยไผมาไผก็บ่อยู่ อาถรรพ์บ่มักคนงาน มันบ่เข้าสโลกมัน <laughs> เอฟ ซี เพิ่นถามว่าสรุป จ้างเป็นวันหรือจังใดเนาะพี่น้องให้เป็นวันพี่น้องเอ้ย ทดลองงาน สองวันเหยียบหมาบกลับบ้าน โอ้มีน้ำหอมอีกบ่ ทดลองงานพี่น้องวัน วันละร้อยวันละร้อยบาทพี่น้องเอ้ยแม่เต้เพิ่นจ้างมานะ มีหอมเด้ เฮาผู้กินตะงัวควายตายเฮาก็ แม่เต้เลือกให้ก่อนน้ำหอม ไปเบิ่งยายเงิงก่อนซักยามีแฮง
มันดีเจ็บแต่แล้วเจ็บท้อง
อีเจ็บท้องแล้วมันบ่ดีอยู่ก่อน
เลือกเลือกน้ำหอมให้เฮาเด้อจ้าผู้จักกลิ่นหอมตัวจะเอามาขายนะ
โอ๊ย มึงหมักกินได้มึงเอาแล้ว
เฮาเลือกบ่เป็นเฮาเลือกไปแต่เถื่อได้แต่กลิ่นผู้ชายไปฉีดเขาว่าเหม็นกูเหม็นกูเหม็น
โย่มึงหมัก มึงก็ลองเหมือนกินได้มึง
ไปใกล้ไผกับมึงฉีดยังมากูเหม็นเด้กูเหม็นเด้แหน่
น้ำหอมเนี่ยหมักบ่คือกันเนาะ
อืมคันชี้ตัวเจ้าเอาให้เฮาน่ะตัวเมื่อน่ะเป็นเฮายังหอม
ยายังนางสาวพันธุ์
โอ้มึงก็ซื้อเอาก็น้ำปลากิฟฟารีน
อืม
ป้าก็ได้บ่ได้ข่าวกิฟฟารีนแต่เฮิงแล้วกิฟฟารีนลืมแล้วแหละป้านี่
กูกับจะให้กูไปซื้ออยู่ไสก็สั่งน้ำแม่ซ้ายเลย
แม่น
นะเฮาอยากได้ในห้างเดี๋ยวนี้เฮาเห็นอยู่สิ
มันบ่มีของกิฟฟารีน
มันแพงเฮาอยากได้ขวดแปดสิบบาทนะของเจ้าขายนี่แม่นแต่แปดสิบบาทแต่ว่านะ
เออ
บ่อยากได้แพงนะเอาซ้ำนะก็พอแล้วบ่ได้สีบ่ได้หลบกินโต
สีขาวน่ะหอม
กินโตเฮาเหม็น
หอมนวล
เขากินไปรีดแล้วมันจะหอมนะเนาะหอมแห้ง
มันแพงแม่เดี๋ยวบูไปซื้อขวดเท่าไหร่พันกว่าบาทถูกบ่
เออ
อ่ะ
เอาหมอนมาซุย
เออไม่เท่าแล้วนอนห้องนี่
อืม
อันลูกน้องคนห้องตู้ทั้งลุม
เออ
ลูกน้องบ่อยู่ลูกน้องหนีปะโอ้นี่น่ะยาคันเดี๋ยวบุ่มกับบักลายหนึ่งขนาดน่ะสีเขียวน่ะ
นี่
ยาดีตุ่มเปื่อย
อืม
นี่ชุบไปไปหาหยังจ้ะ
หอยห้ามบ่จักเคยห้ามมาส่องนะคะบ่มี
ก็ได้กูบอกอยู่ว่ายาลายเด้อนำเอือบุยา
หมายห้ามมาส่องนะคะมันบ่เห็น
นี่นะยาดีปอดจ้ะแม่นแต่ว่าน่ะ
อ่า
นี่
ก็มีเบิดนั่นเลยนะ
อืมยาดีปอดแบบว่า
ยาดีหัวอันซิเลต
นี่เฉลดบ่
เออพวกมันไอปอดขีดเลต
เออ
ไอมาจากปอดนั่นแหละ
อันน่ะอันน่ะก็ยาแสกันนะมีเบิด
ได้ยายังมาถามรถบ่ได้ปล่อยเอาออกไว้นอก
อืมมีแต่อยู่ในเบิด
มา เอาหมอนมาอีกซุย
แม่คือตาหยืดเหมาหยืดเหมาเป็นอะไรยายกระเพาะขึ้นน้ำแล้ว
เอาขางใด
เออค่ะมันจัง
อ่ะ
มันส่งคือจะไปซิมเมื่อยๆ
นอนลง
อืม
เอาจักบาทเอาแท่งจักบาท
จะต้องว่าเอาเธอเดียวได้ไหมเราเสียเสียนจะแตก
เราไปได้กินยานอนรับเมื่อคืนนี้นอนบ่รับอีกเลยจนบ่ายหนึ่งบ่ายสองเมื่อหาโมงอีก
นี่นะ อืม
เอาเอาไปได้
อืม เอาของงอกนะ
อืม
ตีมันตีมัน
ไหนเบิดเลย
อ่าตีมันขึงขึ้น
ว้าวมันสิดีมันแข็ง
อืม
แม่เรากะเบิ่งเชื่อเนาะเฮาหันอันนี้แล้วแทงเข็ม
มาอันนั้นนะช่วยนะ
พอ
เออ
ปวดหัวเส้นใหญ่แข้งลายกระแทงไปแบบผีปวดปากปวดคอบ่
อืมปวดแล้วก็โกนดากก็
บนได้มีหูออกเบิด
เออมันฮ้อนมันมันฮ้อนมาวาบนะ
บูว่าบูว่า เออนอนก่อนเดี๋ยวพา
เออ
ยาฮ้อนยาฮ้อนแล้ววาบนะบ่แม่
ลูก
เออมันก็มันก็ออกข้อหูขี่ตัว
ตรวจเตียดตรวจเตียดเอาบนได้มีหูออกเบิด
อืม
หูของคนก็ออกให้นะ
อืม วิตามินนั่นเอามาเมียนโลดผู้ละเขาก็มักซักก็ได้ตัวบอกที่กระเพาะนะ
บ่พิษคือกันแหละอีก
เออ
ยาหยอดตา
อันนี้ก็บ่พิษคือกัน
ได้แต่แคมเบลหลอกแคมเบลอน
เออแกไปร่อนกับวิตามินน้อยนะกัน เขาบ่ถึง
วิตามินทุกคนรวมหลายๆอันแบบนี้ๆน้อยๆผสมกันน่ะ
เออ เออ แล้วจะว่าเขาให้ซักเจ็ดเข็มได้มันขบวิตามินน้อยมันซักแต่ไปแห้งแหน่นแห้งอึบว่าหันซักน้ำอีผู้น่ะ
โอ้
ซักบ่ถือกบ่
โอ้ยก็บ่ได้วิตามินน้อยมันพิษกระเพาะ
ก็คือกันกับอันคล้ายๆวิตามินหน่อยก็มันมีวิตามิน ซี บี
อืม
บีหก บีสิบสองผสมคือยาขาวหั่นแหละ
อืม
วิตามินขาวหั่นแหละบางคนบ่กินข้าวมาปะ มาเติมนี่โอ้ยหากก็บ่อยากออกวิ่งเมา
อืม
ไปไปเลือกน้ำหอม
ไป
มา
ไปยังก่อน
น้ำหอมเราอีกนะขวดแปดสิบบาท
เอ้อโว้ย โอ้ยตีนงูพยายามมันหมักกับเหลี่ยมแต่บ่
ขวดแปดสิบบาทเฮาเลือกบ่เป็นเฮาบ่จักกลิ่นหอม
โอ้ยมันก็ดมเอา
เฮาบ่เคยเลือกหอมนำบ้านนำเมืองเขาจักเทื่อแม่เฮาเลือกเทื่อเดียวไปใกล้เขาเขาว่าเหม็นคิ้วจ้อย
มักก็ได้เอาตัวนั้น
ก่อนอันวาง
แนวเฮามักมันบ่คือหมู่
แต่งดอกไม้ก่อนตัดเครื่องก่อน
บ่ของหมู่เพิ่นหอมเด้หอมเด้ ซื้ออิหยังคือกันเลือกหยังคือกันนับแต่เสื้อผ้า บ่เคยตัวเองเลือกบ่เคยได้งามจักเทื่อคันหมู่เลือกให้แล้วงาม
กูลอง กูลองอัน
เทสเบิ่งดู
สีดเบิ่งมือน่ะกูบอกกินนี่หอม
กลิ่นอิหยังอะ อืมเนาะมันหอมละมุนละมุนก็จะหอม
อืม แบบมันบ่แก่
เลือกเบิ่งดูเอากลิ่นตัวเจ้ามัก เฮาก็มักนำบ่เฮาเลือกบ่เป็น คันให้เฮาเลือกหน่อย
อืมตัวนี้หอม
หอมบ่
อืม อ่ะ
ตัวนี้บ่
อืม ขวดตัวนั้นแหละค่ะ ตัวนั้นแหละแปดสิบบาท
สวยมาก
แปดสิบบาทตัวนี้ อืมหอมเลย หอมตัวนี้
อืมเนาะหอมติดทน
อืมเวลาถูใส่แก้นี่หอม
จื้อแม่ก็ พอได้ใส่ไปตลอดตัว
สีหยังอ่ะ
สีขาว
ตัวนี้สี สีครีมกลัวมาอย่างละกวด
อ้าวตัวใดบ่ตัวนั้นติของเฮา
บ่อตัวนั้น หอมไปตัวนี้ สุดน้ำสิเอามาสีนี้ไปนี่นะ
พี่น้องเอ้ยส่ำนี้แหละพี่น้อง